สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และท่านผู้ปกครองนะคะ วันหยุดยาวแต่การเรียนรู้ของเราไม่หยุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมซีรีส์สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กมาให้เด็กๆได้ทำในวันหยุดนะคะ หน้าที่ สิบสอง ถึงหน้าที่ สิบสาม นะคะ หน้าที่ สิบสอง นะคะ การเก็บรักษาของใช้นะคะ ฝึกคัดคำ เขียนตัวเลข หนึ่ง สอง และ สาม ลงใน ดาวนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังให้ถูกต้องนะคะ เกิดก่อน เกิดหลังนะคะ ก็จะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นักเรียนดูนะคะ ช่อง สีส้มนะคะ เก็บของเล่นนะคะ ลำดับไหนที่เกิดก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเก็บของเล่นนะคะ ลำดับที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สามนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือการเล่นของเล่นนะคะ ภาพที่สองก็คือเทของเล่นออกจากกล่อง ภาพที่สามก็คือเก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อยนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ที่เกิดก่อนเลยนะคะ ก็คือการเทของเล่นใช่ไหมคะ เทของเล่นออกจากกล่องใช่ไหมคะ นักเรียนใส่หมายเลขหนึ่งลงไปเลยนะคะ ภาพที่สองนะคะ ลำดับที่เกิด ลำดับที่สองนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดลำดับที่สองก็จะเป็นการเล่นนะคะ เล่นของเล่นกับเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ ก็ใส่หมายเลขสองลงไปเลยนะคะ เมื่อเล่นของเล่นกับเพื่อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มานั่งเก็บของเล่นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขสามลงไปเลยนะคะ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ลำดับที่เกิดก่อนเลยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดก่อนก็คือเป็นไงคะ ตื่นจากที่นอนใช่ไหมคะ ตื่นแล้วนาฬิกาปลุกแล้วใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปค่ะ เมื่อตื่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขสองลงไปค่ะ เมื่อใส่หมายเลขสองเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปแต่งตัวใช่ไหมคะ พร้อมที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขสามลงไปได้เลยค่ะ มาดูหน้าที่สิบสามต่อเลยนะคะ หนังสือและประโยชน์ของหนังสือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วฝึกเล่าเรื่องจากภาพนะคะ แต่ละภาพนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในภาพมีเด็กๆกี่คนคะ แล้วเด็กแต่ละคนเขาทำอะไรบ้าง แล้วเขาทำอยู่ที่ไหนกันคะ สถานที่แห่งนั้นคืออะไรนะคะ เด็กๆก็ฝึกเล่าเรื่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่ที่บ้านนะคะ หรือเปิดเทอมมาจะเล่าให้คุณครูฟังก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพของตนเองนะคะ ดูแลตนเองนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างสวมแมสนะคะ เมื่อไปนอกสถานที่นะคะ ดูแลตนเองนะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ เราจะกลับมาเจอกันวันเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ